กราบสบายดีเบิดสู่ผู้สู่คน สบายดีตอนค่ำพี่น้อง ขึ้นจากเกี่ยวข้าวแม่นางตุ้ยๆ ผัดว่าพากันมาหาจอบเบิ่งเห็ดเบิ่งอันนี้พี่น้อง เพราะว่าเห็ดออกว่าซั่น
สบายดีจ้า
เพราะว่าเกี่ยวข้าวแล้วผัดว่าเห็นเห็ด ก็เลยว่าพากันมาเก็บเห็ดอยู่ห้วยพี่น้อง มา นี่เห็ดเฮาก็ได้แหละ คือมาหกทำไมนาง
มื้อใดสิเกี่ยวข้าวอากาศมันยาว ข่อยกะเกี่ยว ข่อยกะกู้แล้วสิโจะพ้นก่อน
พี่เลอ โอ้ ตกใจเด้
อยากจะเหยียบเห็นเนาะ เฮ็ดงาม
โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย เก็บนะแม่
ครับ พี่เฮ็ดงามงาม
อ้าวโอ้ย
เอา ก็ยันเจ้าเหยียบไปก็ห้องนะวะ
ใช่เฮ้ย
โอ้ย เหี่ยวแหละ แบ่งกันซักซักไป
อาร์ต นางท่วงว่าเป็นงู
เหยียบเนาะ
เห็ดอะไรนี่
เห็ดไผ่ที่ปะลูอยู่ที่หวดหวดอยู่
เอาเลยได้เฮ้ย
เอารถ
เฮ้ย พี่เห็ดอะไร เฮ้ย เห็ดหน้าแตกนี่เฮ้ย
เจ้า
เห็ดหน้าแตก โอ้ย เอาไม้ไปตัดจนมันล้ม เห็ดหน้าแตก
เห็ดพี่น้องเห็ด มาเด้อทุกคนเด้อ เก็บเห็ดเดือน 12 เด้อ เอ้ย เดือน 11
เอาเลยได้
เอารถ
เห็ดจ้ะเห็ด เห็ดจ้ะเห็ด เห็ดออกอีกแล้วทุกคน เห็ดหน้าแตกหน้าตุ่ม
เอา เอามันบ่เก็บ
มันย่างไปเลยบ่สู้
นั่นนั่นบ่
อยากกินน้ำอีกได้เปล่าร้านแล้วก็อยากกินแล้ว
หาเห็ดยามมื้อแลงก็สิบ่เห็นหุ่งนี่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เห็ดหยังซะเฮ้ยนะ เห็ดตาเบื่อ อันนี้นะเห็ดอันผู้ไทยเขามีกินพี่น้อง ผู้ลาวกิน แม่นางตุ้ยว่า
เห็ดไผ่ดอกใหญ่
โอ้ย
แสดงว่าล่มแล้วเฮ้ย มันเข่า โอ้ย มันเข่าแล้วแต่มันจะล่ม
มีไส้
มาจ้ะ
เอาเก็บ
ก็สิเก็บ
เหี่ยวเฮ้ย
มันเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแต่ว่าเนาะ เบิ่งดีกว่า
เขาบ่เอา มันเหี่ยว
สวย
บ่เห็น
นะคะ
ส่ำนี้แหละมันก็งามก็ยัง เอาอีกแล้ว ซุเฮาคือบ่เห็นบ่อาจ หึ บัดเล่าคือเห็นเอา เห็นเอา
โอ้ย เห็ดหยังนี่นะ เห็ดไตเปื่อยปะนะ เห็ดไตเปื่อย เอาเห็ดไตเปื่อยกับเห็ดเฮ้ยเนาะ
ไปส่งจะตื่นลูกเต้าเราก่อนเด้อ มาหาเห็ด
จ้า ก็ห้องไว้ก่อน
นิสัยบ่อาจ
นี่แล้ว นี่บ่อนเห็ดปวกมาเอานั่น อุ้ย นี่เห็ด นี่ นี่ น้ำ แล้วคือย่างกายเบิ่งเนี่ยนะ คุลุคุโลอยู่นะ
เห็ดอีหยัง
จักเห็ดหยังแหละ เห็ดนี่
โอ้ย
โอ้ย มันมาเป็นตากระซืบเลยดิ
เด็ดเนาะ
โอ้ย เขาสะทูนบ่มันนอนนี่นะ เขาไอ้กัน
เออ
เดี๋ยวปลามันดีดตาเขาได้ สายทางนี้เด้อสาว
นี่แหละเห็ดปวกนะ ที่เธอจะต้องมาหาในนี่โลดปัญญามันออกนั่น ในบ่อนตีนนี่
อยู่นี่ใส่มันก็มีไปเบิดเด้อเฮ้ย เห็ดปวก
เบิ่งมันสุดแล้วแม่ส่งมันหาเห็ดหน้าแตกนะ ส่งนะนะ เขายังบ่ได้เข้า
ไปซะ
ไป จะออกมาขามรถ แล้วให้ขึ้นไปเอาส่งเครื่องครัวนำจังหลาย
เนาะ มีผ้าไปได้จังได๋มันสิได้ยังไฟ
บ่ บ่ เอิดใหญ่ บ่ โอ้ย บ่แม่น
เห็ดอะไร
บ่แม่น
ท่วงไปแต่ตื้นเลยนะ ตกใจเด้ เฮ้ย อื้อ หมู่รถ ไม่ดิ้นเฮ้ย แม่นเหรอวะ คืออยากแตกอยากหยัง เอาอีกแล้วเฮ้ย เอาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย กระแตบพุ่น เพิ่นเห็นกระแตบพุ่น
สีแชมพู
สีแชมพู ควัดเอา ควัดเอา โอ้ มีแต่กระเป๋า ของแบรนด์เนม
ของแบรนด์เนมทั้งนั้น เดี๋ยวนะ เฮ้ย ซักจักว่าใส่ได้อีกบ่จ๊ะ
สีชมพูออกให้อยู่แล้วนี่ ไปขึ้นเอาอยู่ข้างบน
ไป ไป กะมานแต่ว่าเนาะ ย่างเข้ามาแล้วเห็นคุ้ม เก็บมาตั้งแต่หัวครัวพู้นพี่น้องเอ้ย เห็ดก็ได้ ออกตั้งแต่อยู่หัวครัวพู้น
ลาบไปเรื่อย
ๆ ถามว่ากะหลายบ่ กะบ่ แต่กะเห็นอยู่ เห็ดหยังนี่พี่น้อง โอ้ย เห็ดแต่เบอร์
ยังข้อยไปอยากได้หลายๆ
มันละขี้ตัวนี่ อิหยังนี่ลอกล่อนอยู่นี่นะ
โอ้ย แค่นี้นะ แต่ออกลายได้เห็ดแดงเด้อ
มันบ่ออกนะติ
ไปเรื่อยๆ บ่เด้อนะ บ่ได้ขี้โตเด้อ ข้อยพามาหาหม่องมันไว้ เจ้าก็ดี เจ้าก็บ่ได้มา เจ้าก็มาหาบัดนี้
เนาะ อยู่กลางทุ่งก็ออกเนาะ เห็ดก็ได้
โอ้โห หมุนจนเบิดบ่เน็ตนะ อันนี้เนี่ย
เอาเก็บขึ้นมานะแม่ โอ้โอ้ย มีการเสียเอาอีกเด้อพี่น้องเอ้ย โห เฮ้ย เอามา เราเสีย
ไม่ได้สามดอกเลยนะ
เราเสียเอาเบิดแล้ว
เจ้าคือบ่เอาดอกนี้นะน้ำ เจ้าคือบ่เอาดอกนี้นะ มันหมุนแล้วเจ้าเฮ็ดนะ
เฮ้อ เอาอีกแล้ว ไปทำก่อน
เฮ็ดหยังเฮ้ย
ว้าย แต่เบื่อหาต้มอยู่
โอ้ย เฮ้ย เห็นยังอัด ดูสิ
เห็ดหน้าซิว เห็ดไข่หน้าซิวนี่
เออ
งามเด้อ
ดูมาอ้อยๆ อยู่
เฮ้ย เห็ดอิหยังคือมาเหลืองเจ็ดแหลด
เห็ดหน้าเขียวนั่นเด้ เห็ดคือเห็ดไข่นั่น
เออ
ถ้ามันแดงก็เป็นหมู่บางอย่างกันเลยเนาะ
กินแต่ขามัน โอ้ ยังจูมงามเด้อเฮ้ย นี่ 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 กอพี่น้อง เห็ดกอ เห็ดหว่า เห็ดเผิ้งพี่น้อง เดี๋ยว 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 งามดีเนาะ เออ แม่นางตุ้ยผัดเห็น นางผัดตาดีเด้พี่น้อง
แม่นติ
แม่น
คนนำพาไปบ่แม่นบ่โหดกันในใจเบิ่ง มาเบิ่ง เบิ่ง
แม่นเนาะ
เล่าขึ้นด้วยนะ
ค่ำแล้วพี่น้อง สิพากันได้อวยเมือแล้วล่ะ ไปไป ออกมา ออกมา เมือ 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 เห็นบ่ อึบ ไป เราจะไปส่งเจ๊ตู่กันบ่ จังเมือ
จ้า
นั่นเด้พี่น้อง นี่ พอแกงอยู่เด้อทุกคน อันนี้อาร์ตี้ก็บ่เอา ตุ๊ตุ๊ก็บ่เอา แล้วเฮาก็เลยเอาเมือให้เจ๊นาวพี่น้อง พอได้แกงได้เอาะเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งเห็ดสมปีอะ เห็ดแดง เห็ดก่อ ไป บ๊ายบาย เอาเห็ดมาให้เจ๊นาว
น้ำมันแห้งหมดเลย
หักเห็ดนั่นอยากล้างแตกอยากหยังอยู่
วันนี้ก็มีเห็ดก่อเนาะ
โย่ เห็ดก่อออก มีเห็ดไข่ เห็ดก่อ เห็ดอันดินรังแตก เห็ดหน้างัว ออกเสย นี่นี่นี่
เห็ดก่อบ่อันนี้นะ
อยากเพาะนั่นนี่เด้นี่
เห็ดหวยบ่เหรอ
เออ ในหัวครัวนั้น
โอ้
ยังแข็งอยู่
โอ้ย ฝนตก
นี่หน้างัวเหอะนี่นะ
เอาเก็บเอาเบิดแล้วอันนี้นะ
หึ
ค่อยไม่หนาวเลย
เลาะแล้ว
เบิดแล้ว
กะเบิดแล้ว คือกะเลาะหานำหัวครัวแล้วกะเบิดแล้ว
มันบ่เบิดเลยสิไป
บ่ คันสิไปกะลงเบิ่งหางนาเจ้านี่กะพอ
นี่ในดอกเดียว เห็ดไข่
หาเห็ดไข่เนี่ยมื้อเช้านี่เขาได้หลาย
อย่าเก็บเด้อ
นี่ อย่าเก็บเด้อเฮ้ยว่าซั่น นี่พี่น้องบ่ได้เห็ดนะ
ได้กินแล้วยังบ่แล้วอีกเด้ พอดีคักในฝนบ่ได้หามเลย
นี่หันไปอยากเพาะแต่นั่นนี่
มันคือเหลือง
เห็ดไข่เหลือง
เห็ดไข่เหลืองเจ๊ตุ้ยนะว่า
เนาะ หอม
ๆ นี่ได้ดอกเดียวเห็ดไข่นี่
เห็ดหน้างัวอันน่ะ นางว่า
อันนี้
เออ มันดอกน้อย
ดอกน้อย
ดอกบาง
ดอกบาง เห็ดไข่ อันนี้นะเห็ดดินหลังแตกนี่เนาะ
แต่ว่ามันสิล้างได้บ่บุ
ได้
ได้อยู่ดอก
ย่านจุ่มลงน้ำมันออกไปทางใน
ได้อยู่ ได้อยู่ ได้ก็ได้ บ่ได้ก็บ่ได้ก็ต้องได้ ซั่นน่ะมันสิบ่พอแกง อันนี้เห็ดไข่นี่ นี่มันจุ่มกันนะ หอมหอม ในหัวครัวโลดอันนี้นะ ในกระโตกกอไผ่โลดนั่นนะ เออ อันนี้ก็ยังสิเอาอยู่เนาะ
เห็ดอันนั้นเห็ดแดง
กินบ่
เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก
อ่ะ ให้เอื้อยเพิ่นแกงพี่น้อง สองเฒ่าสิบ่ได้กิน สองเฒ่าสิขึ้นกินแกงไก่
ก็แซ่บอยู่นะ
แกงไก่นะ
สิเพิ่นเฮ็ดคนโพด
ห่วย แกงไปแกงมาแล้วมันก็ อัน
เอ็งดัดอันซี้นหมูไว้ให้เค็มอยู่
พอดี
เอ็งว่าอยู่
เจ้าเค็มนะ ซุเฮาน่ะพอดี
อันซี้นน่ะมันจาง มันจางน่ะ บัดนี้น่ะเอ็งเห็นรสดี
ไปฟาดใส่อีกบ่
บ่เห็น เงี่ยงไปเงี่ยงมา โอ้ย รสดีมันอยู่ไสเด้ บัดแล้วบัดว่าอยู่ในพุ้น ถือรสดีลงบาดนี้
พอดีเฉย เห็ดน่ะก็หม่องออกก็ออก หม่องบ่ออกก็พอดีกระเทิน บ่ มื้อเช้านี่เขาก็เก็บ มื้อเช้านี่นะ
เขาได้หลาย
เขาได้หลายมื้อเช้านี่นะ เห็ดไข่กับเห็ดก่อนะ
หาทำแม่ทำมื้ออื่นนะ
จักฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่ง อุ้ย หื้อก็ตอนแลงพุ้น
เออ ตอนบ่าย
คันลงเบิ่งก็มีแต่ ฮะ
สิปั่นไปทางใด
เอาสิปั่นไปทางใดก็ใช้แก่ใส่รถไถลงมาปั่นนำซุเจ้า
อันที่มึงว่าคันบ่อยากแก่ลงมากะ มีแต่กองไว้ทางอันข้างทางนายาวงแล้วก็ปั่นเดไปใส่ไว้ให้งัวลาวกิน ลาวอะ
มันก็ยาก ซุมผู้เอารถขึ้นแหละ ของเฮามันก็บ่ได้หลาย สองไฮ่หนึ่งก็คนเอา ไผสิอยากขึ้นไปตั้งให้เครื่องน่ะ
เอาแล้วก็เข้านะ
เข้าอยู่ หากแต่ว่าน้อยเดียวหนึ่ง
เดี๋ยวเขาก็เอาค่าแล้วนะ เขาก็ไป
แล้วก็ไปให้เป็นสารเงินนะ
บ่อยากอันเสียเขาก็เสียเงิน เอาไว้ก็เว้าอยู่ ตัดแล้วได้น่ะ สิเอาน้ำมันบ่เขานะ
หืม
เขาเอาอ้อยได้ เขาหน้าดำเอาบ่ ราคาส่ำกันมาแล้ว
ใจหายใจหายมาอีกแล้วพี่น้อง ปะ เฮาก็สิอำลาพาจากก่อนละกันพี่น้องเอ้ย เอาเห็ดมาให้เอื้อยแกงเนาะ คลิปนี้ก็ได้ พูดอีผู้มานนั่น ไปไปไปพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าเด้อ
ดอกนี้นะ